สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการโอนเงินจากแอปเป๋าตังของเราไปยังบัญชีธนาคารอื่นนะครับซึ่งสามารถทำได้ด้วยตัวเองแอปเป๋าตังเนี่ยก็เปรียบเสมือนบัญชีธนาคารหนึ่งของเราสามารถโอนเงินเข้าและโอนเงินออกได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับก็เข้าไปที่แอปเป๋าตัง พอเข้ามาก็จะเจอหน้าหลักของแอปเป๋าตังนะครับให้ท่านเข้าไปที่ G Wallet นะครับกดไปที่หน้าหลัก พอกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะแสดงจำนวนเงินที่อยู่ในบัญชีแอปเป๋าตังของเราณปัจจุบันนะครับอย่างของผมเนี่ยมีอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ณตอนนี้นะครับผมต้องการจะโอนเงินสองร้อยบาท ออกจากแอปเป๋าตังเพื่อเข้าไปในบัญชีธนาคารของผมนะครับผมก็เข้ามาที่ด้านล่างนะครับคำว่าทำธุรกรรมนะครับจะมีคำว่าโอนเงินอยู่นะครับก็กดเข้าไป พอเข้าไปหน้านี้นะครับก็จะมีหมายเลขพร้อมเพย์ให้เรากรอกนะครับว่าเราจะโอนเงินจากแอปเป๋าตังของเราไปยังปลายทางที่ใดนะครับผมก็กรอกหมายเลขพร้อมเพย์ที่ผมต้องการจะโอนเงินไปนะครับซึ่งก็เป็นหมายเลขพร้อมเพย์ของผมเองนะครับ กดหมายเลขพร้อมเพย์เสร็จนะครับก็ กดถูกนะครับหรือว่าถ้าท่านเป็นบัญชีธนาคารท่านก็มากดเลือกธนาคารที่ท่านจะโอนออกไปและกดหมายเลขบัญชีนะครับของผมเนี่ยพอดีมีพร้อมเพย์อยู่แล้วผมก็จะโอนผ่านพร้อมเพย์เลยนะครับก็ใส่หมายเลขพร้อมเพย์ไปนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูก นะครับ ทีนี้เขาก็จะขึ้น ว่าอ่าจากแอปเป๋าตังนายนี้คุณจะโอนไปยังพร้อมเพย์ของนายนี้ใช่ไหมนะครับเอ่อถ้าดูชื่อถูกต้องนะครับก็ใส่จำนวนเงิน นะครับสมมุติผมจะโอนไปสองร้อยบาทผมก็ใส่ไปสองร้อยบาท อย่างนี้นะครับแล้วก็กดยืนยัน พอกดยืนยันเขาก็จะขึ้นโชว์มาอีกนะครับว่าชัวร์นะจากเอ่อเป๋าตังนี้ไปยังบัญชีของนายนี้หมายเลขพร้อมเพย์นี้นะครับจำนวนเงินสองร้อยบาทถ้าผมบอกโอเคถูกต้องผมก็กดยืนยันการโอนเงิน ทีนี้ก็ใส่รหัสผ่าน ส่วนตัวของแต่ละท่านนะครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จ การโอนเงินสำเร็จเรียบร้อยนะครับก็เข้าไปเช็คดูนะครับ ก็กลับเข้าไปที่หน้า G Wallet ในแอปเป๋าตังนะครับจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบตังค์นะครับก็เงินออกไปแล้วสองร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็เหลือ เก้าร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับนี่เป็นวิธีการโอนเงินออกจากแอปเป๋าตังนะครับโอนไปยังบัญชีธนาคารอื่นได้นะครับทั้งบัญชีของเราเองและบัญชีของเพื่อนๆนะครับก็ ทดลองทำดูนะครับทำได้ด้วยตัวเองไม่เสียค่าบริการครับ